โอ้โห ดูฮะ ดอกกล้วยไม้สวยงามมากๆเลย ร้านกิ๊กกล้วยไม้
ยังไม่นั่นเดี๋ยว
อ่ะสวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาเดินตลาดนัดฮะมาแต่เช้าฮะนะ จะได้ถ่ายคลิปกันนะ วันนี้มีกล้วยไม้สวยๆเหมือนกันนะถึงดอกไม่เยอะแต่ว่าเรามีไม้นิ้วมาขายด้วยโอ้โห ราคาแบบจับต้องได้เลยนะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะแคทสวยๆนี่แมรี่เมจิกเนี่ย ช่อนี้ เนี่ยกอนี้ ร้อยยี่สิบนะ แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบว่าได้เยอะๆแต่ว่า ยังเป็นไม้นิ้วอยู่นี่มาดูฮะนี่เห็นไหม นี่ไม้นิ้วแบบนี้นี่นี่โอ้ยมีดอกมีตูมด้วยนะเนี่ย ห้าสิบบาทเอง นี่กำลังท้องกันทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยมีเนี่ย ช่อนะแทงซองออกมาแล้ว นะ นี่แหละ ห้าสิบบาทนะใครสนใจก็ ลอง แวะมาเลยฮะนะมีน้อยมีน้อยนะไม้นิ้วนะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไม้นิ้วเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็คือกระถางนิ้ว นะเป็นไม้ที่ เพาะอ่าเพาะเนื้อเยื่อเพาะขวดมานะ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวชื่ออะไร นี่ ดี วาย เล็กนะแหมชื่อมันน่าเล็กเลย ดี วาย เล็กฮะนะ ดอกจะออกสีชมพูชมพูคล้ายกับชานทิวลี่นะนี่เป็นลูกผสมเนี่ยราคาห้าสิบบาทนะ นี่ฮะ เนี่ยกอแบบนี้เนี่ยเนี่ยห้าสิบบาท เนี่ย ใครสนใจก็ มาที่ ร้านกิ๊กกล้วยไม้เลยนะ แต่ถ้าสั่งเยอะๆได้เลยนะเนี่ยเหมาเลยได้นะ <laughs> เนี่ย สวยๆแบบนี้เนี่ยเอาไปปลูกเป็นกอใหญ่ๆได้เลยนะสวยงามมาก นะนอกนั้นก็จะเป็น ไม้ชุดเหมือนเดิมนะ แปดสิบบ้างร้อยบ้างนะ เนี่ยฮะพวกตระกูลหวายนี่ก็ดอกสวยกันนะ เห็นไหม เนี่ยชอบลายเขานะลายมันออกแบบนี้ น่ารักดี กิ๊กชุดนี้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งนะชุด
แปดสิบจะอยู่แค่ริมสุด
อ่าชุดละร้อยเห็นไหมดอกสวยมาก เนี่ย
อันนี้ลูกค้าจัดไปแล้วค่ะนี่
นี่นี่ นี่
ห้าสิบห้าบาท
อ้าวลูกค้าจัดไปแล้วห้าสิบห้าบาท
อันนี้ พร้อมลวดค่ะห้าสิบห้าบาท
อืมโอ้โหเนี่ยฮะ
อันนี้สิบห้าต้นลูกค้าจัดหมดแล้ว
โอ้โห นี่ฮะ เนี่ยส่วนชุดนี้นี่ ดอก แบบนี้ นี่นะ ราคาแปดสิบบาทสองกระถางร้อยห้าสิบ นี่ฮะ เหลือน้อยแล้วนะ แต่ว่าทีเด็ดเลยนี่เห็นไหม สายเสิร์ชดอกแบบโอ้โหพลูมากเลย ดอกสวยดอกหอมเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เนี่ยดอกมันเริ่มโรยแล้วเนี่ยนานหลายวันแล้วเนี่ย นะ มันเจอเจอลมฮะบางทีมันเจอลมแรงเนี่ยพวกเนี้ย ดอกปกติดอกคนนะเนี่ยนะ แต่บางทีเจอลมแรงแล้วมันไปสะบัดไปโดนกันมันก็ทำให้ ดอกเฉาได้นะ นี่ฮะ สวยงามสุดๆนะ เก้าร้อยห้าสิบฮะสายเสิร์ชชุดนี้ นี่ฮะ
อ่าตัวเนี้ยแมรี่เมจิกเป็นไม้ใหม่ค่ะเขาจะมีกลิ่นหอมเหมือนกุหลาบ
เห็นไหม ให้ดูว่าโอ้โหมัน
เอ่อไซส์เนี้ย
สวยงามมากทั้งสวยทั้งหอมฮะนะ
คือ
ใครชอบแบบนี้
กำลังตั้งท้องแล้วเป็นดอกสวยหาหน่อยค่ะ
นี่ฮะ
แค่นี้ก็คือ size mid size นี้ที่สวย
นี่ฮะโอ้โหนี่ดอก
ไม้ออกมาใหม่ค่ะแมรี่เมจิก
นี่ เนี่ย คุณกิ๊กเนี่ยชุดนี้เท่าไหร่นะ
อ่าอันนั้นร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นเนลแฮมเมอร์ลูกผสมตัวใหม่ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
พันเตี้ย
อืม อืม ตัวนี้
น่าจะเข้ากับหวายหยวนกอรี่ค่ะ ทรงดอก
ตัวนี้
เป็นชานทิวลี่แต่อันนั้นคือตัวผสมค่ะ
นี่แหละชานทิวลี่ นะแต่ถ้าลูกผสมห้าสิบบาทดอกจะคล้ายๆแบบนี้ใครสนใจก็ แวะมานะเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นลูกผสมใหม่ห้าสิบบาท
เนี่ย
ดอกคล้ายๆที่
สวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม
แต่ว่านี่เป็นพันธุ์ใหม่เขามีชื่อใหม่
เห็นไหมมีแต่ดอกสวยๆสีแบบ โอ้โห
ลงดอกออกเป็น
สวยสดนะ
แต่ต้องลุ้นสูง
ออกเหลืองๆปาก
ทำออกมาใหม่
แดงๆนะน่ารักน่ารัก
ใช่ อันนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะร้อยห้าสิบไอ้แค่ตัวเนี้ยที่ว่าร้อยยี่สิบ
นี่ฮะ อ่ะ วันนี้ก็พามาชมกันเพียงเท่านี้ฮะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ออกดอกค่ะ อันเนี้ยคนชอบ อันนี้คือตัวใหม่